ดวงดาวของชาวมีนเดือนนี้นะคะมีหลายส่วนนะโดยเฉพาะดาวคู่ศัตรูนะคะที่จะทับลัคนาชาวมีนในช่วงนี้นะรวมทั้งดาวประจำตัวกลับมาโคจรเดินหน้าดาวการเงินโคจรถอยหลังนะคะเรียกว่าเป็นความสับสนวุ่นวายของดวงดาวไปอัปเดตภาพรวมกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธมีกำลังเป็นประและนิดนะเป็นกำลังที่ถือว่าไม่ค่อยดีนะแล้วก็โคจร มาเจอกับราหูคู่ศัตรูนะคะที่ทับลัคนาชาวมีนอยู่ช่วงนี้จะถือว่ามีดาวคู่ขัดแย้งนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะคะเรื่องการรอคอยเรื่องความเหน็ดเหนื่อยล่าช้าสัมพันธ์กับตัวตนชาวมีนโดยตรงนะคะช่วงนี้ยังส่งผลให้ชาวมีนนะมีเรื่องราวในเชิงความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะบางท่านก็จะเป็นเชิงรอคอยคำตอบบางอย่างอยู่นะคะเรื่องราวในเชิงการสื่อสารนะมีปัญหาได้เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพุธถือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นหลายส่วนนะคะสำหรับดาวที่มีกำลังแรงช่วงนี้ก็ทับลัคนาด้วยก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์มีการโคจรวกวนในช่วงครึ่งแรกมีนาคมนะถือว่าเป็นดาวเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้จึงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านบางอย่างรอคอยคำตอบบางสิ่งนะคะหรือแม้แต่เรื่องดาวศุกร์ที่เป็นดาวเสน่ห์นิยมนะคะยังส่งผลดีกับเรื่องการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะแล้วก็เรื่องราวในเชิง การดึงดูดคนเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการคบหานะคะการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนหมู่มากหรือช่วงนี้ชีวิตต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะเนื่องด้วยดาวศุกร์ที่มีกำลังแรงทับลัคนานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวมีนนะอาจมีเรื่องราวเชิงรักๆใคร่ๆนะคะเรื่องเสน่หาเรื่องความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนเกิดขึ้นสำหรับชาวมีนนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวเริ่มกลับมาโคจรเดินหน้าในภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะสลับเรือนกับดาวศุกร์นะดังนั้นจะมีงานบางอย่างนะคะแวดวงบางประเภทนะที่เริ่มคืบหน้านะไม่ว่าจะกลับมารวมกลุ่มรวมทีมเพื่อหาเงินหาผลประโยชน์นะคะเรื่องราวทางหน่วยงานองค์กรสมาคมการรวมตัวนะคะเริ่มคืบหน้ารวมไปถึงเรื่องการเรียนการศึกษาการใช้สติปัญญานะการงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ต่างๆก็เริ่มเดินหน้านะคะสำหรับชาวมีนนะเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงไปรวมมันอยู่ที่ตัวตนนะคะชีวิตจะมีทั้งเรื่อง คนมีอัธยาศัยไมตรีช่วยเหลือก็มีในขณะเดียวกันความขัดแย้งนะก็ถือว่าเกิดขึ้นได้จากดาวคู่ศัตรูที่ทับตัวตนนะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองนะดาวอังคารยังคงโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะชาวมีนจะมีเรื่องเงินทองที่สัมพันธ์กับสินทรัพย์อยู่นะบางท่านก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนบ้านช่องนะคะเรื่องการลงทุนทางสินทรัพย์ขนาดใหญ่เรื่องบ้านช่องรถราต่างๆที่ช่วงนี้มีจังหวะยึกยักมีลักษณะถอยหลังนะคะดังนั้นหากเรามองในลักษณะการถอยหลังของดวงดาวนะก็คือการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะในขณะเดียวกันการลงทุนการงอกเงยก็จะเป็นไปอย่างช้าๆด้วยเนื่องจากดวงดาวเขาไม่เดินไปข้างหน้าเป็นปกตินะดังนั้นช่วงนี้บางท่านจะใช้เงินเก่านะคะเงินทองไปติดอยู่กับสินทรัพย์นะหรือว่าบางอย่างก็เป็นลักษณะเก็บเกี่ยวผลกำไรจากเรื่องสินทรัพย์มรดกดั้งเดิมอยู่นะคะ สำหรับดาวคู่ธาตุช่วงนี้นะคะ มีอีกคู่หนึ่งนะอยู่ในภพเรือนวินาศของชาวมีนนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์นะเป็นคู่ธาตุไฟนะคะ ในความหมายเชิงดีนะมันก็คือการมีผู้สนับสนุนนะช่วงนี้มีลักษณะคนให้พึ่งพิงในเชิงลับได้นะคะ เรื่องเงินทองที่มาจากทางไกลนะหรือว่าเงินแปลกๆเงินที่มีผู้ให้หยิบยืมนะหรือการมีเงินแบบมีเงื่อนไขเรื่องเงินกู้เครดิตวงเงินต่างๆที่มีเข้ามาเสริมมาเติมได้นะคะ อย่างไรก็ตามจะเป็นช่วงที่รายจ่ายหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงเรื่องบังเอิญต่างๆที่มาประจวบเหมาะทำให้ชาวมีนจ่ายหลายด้านหลายทางในช่วงนี้ได้เช่นกัน เนื่องจากความที่คู่ธาตุนะคะไปอยู่ในภพเรือนวินาศก็จะส่งผลให้บางทีหยิบจ่ายใช้สอยแบบรัวๆนะหรือว่าเรื่องราวทางความรั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ เป็นช่วงที่จะหยิบจับทำอะไรนะคะก็มักจะมีเชิงแก้ไขปัญหาเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นได้เนื่องจากดาวที่ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะก็มักกระตุ้นให้เรื่องราวแบบด่วนนะคะปัญหาที่คาดไม่ถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะก็เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับการที่ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ที่ตัวตนนะโดยเฉพาะดาวคู่ศัตรูแปดสี่นะคะช่วงนี้ชาวมีนนะต้องระมัดระวังเรื่องนิติกรรมสัญญาเรื่องคู่กรณีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวเราโดยตรงนะคะเรื่องราวทางความเลทเลื่อนล่าช้าเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวการสื่อสารนะช่วงนี้บางทีติดต่ออะไรก็ดูเหมือนจะเชื่องช้านะคะรอคอยหรือการสื่อสารเชิงกลุ่มทีมนะเกี่ยวข้องกับคนเยอะแต่บางทีสื่อสารไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะคะการนัดหมายใดๆก็ถือว่าบางทีทำหลายครั้งกว่าจะสำเร็จ โดยภาพรวมนะคะเป็นช่วงที่ชาวมีนถือว่ามีดาวดีๆก็คือดาวศุกร์นะที่เป็นมหาอุดก็ส่งผลกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะเรื่องการได้รับความเกื้อหนุนหรือบางทีได้ความช่วยเหลือเกินคาดจากบางสิ่งที่เราไม่ได้หวังไว้นะคะมีโชคลาภจากเรื่องอาหารการกินเรื่องของสวยงามหรือแม้แต่เรื่องโชคจากเงินพิเศษนะคะเงินที่ได้รับด้วยความเสน่หาต่างๆนั่นเอง และก็ต้องระวังนะเนื่องด้วยดาวคู่ศัตรูก็ทับลัคนาด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะดาวพันธุของชาวมีนนะคะก็คือดาวพุธนะเดือนนี้อย่างที่บอกดาวพุธอยู่ในจุดที่เสียหายหลายส่วนนะคะก็ระมัดระวังปัญหาในบ้านในครัวเรือนนะเรื่องญาติญาติเรื่องพี่น้องนะคะเรื่องผลประโยชน์สินทรัพย์ต่างๆที่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงพูดคุยเจรจาหรือว่า มีปัญหาทางคำพูดเคืองกันได้ง่ายในหมู่ครอบครัวเครือญาตินะเนื่องจากดาวพุธในช่วงนี้นะคะเป็นคู่พุธอันธพาลวิวาทราหู มักส่งผลให้หลายสิ่งก็เป็นไปในเชิงขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกันนะช่วงนี้ถือว่าใจเย็นๆเป็นความหมายเชิงสินทรัพย์ได้นะคะเช่นช่วงนี้บางอย่างเสียหายต้องซ่อมแซมนะหรือจะขับขี่ยวดยานพาหนะก็ระมัดระวังมากขึ้นนะคะกับเรื่องราวทางสังคมนะคะชาวมีนยังคงมีความโดดเด่นในเชิงสังคมเนื่องจากดาวที่มีกำลังแรงเป็นมหาอุดทับลัคนานะคะยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเสน่ห์นิยมความได้ รับความชื่นชมนิยมยินดีนะจากแวดวงที่อยู่นะคะรวมทั้งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือเรื่องการเดินทางไกลนะคะเรื่องการคบหาคนต่างชาติต่างภาษาหรือเกี่ยวข้องนะช่วงนี้ก็ถือว่ายังส่งผล ดีอยู่นะเนื่องจากความเป็นมหาอุดก็คือมากเยอะเป็นพิเศษนะคะเป็นช่วงที่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเกิดขึ้นได้ง่ายเนื่องจากดาวคู่เสน่ห์นิยมนะคะหลงไหลต่างๆมันทับตัวตนนะมันหมายถึงเราไปทุ่มเทนะคะหรืออยู่ในช่วงทุ่มเทกับบางสิ่งนะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารก็ได้หรือว่าท่านก็เป็นงานอดิเรกเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นคนก็ได้นะช่วงนี้อาจจะมีลักษณะทุ่มเทหลงไหลบางอย่างได้ง่ายนะคะในขณะเดียวกันบางท่านก็เป็นเชิงมีคนมาหลงรักทุ่มเทนะหรือว่า ติดพันอยู่ช่วงนี้นะทำให้เรื่องราวในเชิงความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนถือว่าเป็นจุดโดดเด่นนะคะอย่างไรก็ตามดาวที่อยู่ในภพเรือนวินาศก็ต้องระวังเรื่องความซ่อนเร้นความไม่ชัดเจนนะหรือการที่คนเข้ามาเนี่ยก็ดึงดูดคนมีเบื้องหลังเบื้องลึกเข้ามาสำหรับเรื่องราวทางสุขภาพข้อดีนะช่วงนี้ตัวตนเดินหน้านะคะก็คือเรื่องสติปัญญานะจะกลับมาคิดอ่านทำนู่นนี่นั่นนะคะลุกขึ้นมาสนใจเรื่องการเรียนรู้นะหรือเกิดความแอคทีฟขึ้นกับเรื่องการเรียนการศึกษาความสนใจพัฒนาตัวตนนะคะ โรคภัยที่เกิดขึ้นจากดาวคู่ศัตรูทับลัคนาช่วงนี้นะคะก็มักเป็นโรคภัยเกี่ยวข้องกับเรื่อง ภูมิแพ้นะคะเรื่องปากคอลิ้นนะซึ่งหมายถึงการเจ็บคอก็ได้หรือเป็นหวัดเรื้อรังประมาณนี้นะคะเรื่องราวทางการกินอาหารนะช่วงนี้ต้องระวังสำลักติดคอนะคะ รวมทั้งปะปนไปด้วยเรื่องคู่ธาตุไฟในภพวินาศนะบางอย่างที่เป็นในช่วงนี้จะลุกลามอักเสบต่อเนื่องได้ง่ายนะเป็นช่วงที่ชาวมีนเรามาระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องโชคลาภนะคะเดือนนี้ถือว่าดาวคู่ธาตุนะคะสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะซึ่งเดือนหน้าก็คือเรื่องลาภผลนั่นเองนะชาวมีนจะมีลาภผลบางอย่างที่บางทีเราก็คิดไปไม่ถึงหรือได้มาโดยเราไม่ได้หวังอะไรมากนะคะก็คือลาภผลจากเรื่องเลือกสวนไร่นาการเกษตรสินทรัพย์ที่ดินนะคะอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อมนะเป็นเจ้าของก็ได้หรือไปเกี่ยวข้องทำงานประเภทเหล่านี้นะคะ มีโชคลาภบางอย่างนะคะจากเรื่องเพื่อนนะคะเรื่องสังคมนะเช่นชักนำไปยังเรื่องหาเงินหากินนะคะชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนบางกลุ่มนะส่งผลให้ได้เงินได้ลาภได้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะคะโชคประเภทอาหารการกินนะคะอาจจะหมายถึงสินค้าบริการที่ไปเกี่ยวข้องนะหรือเป็นช่วงเวลาที่มักมีลาภปากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอร่อยนะคะเรื่องของสวยงามนะเรื่องข้าวของที่อยากได้นะคะหรือสิ่งที่หมายปองไว้ก็มีแนวโน้มได้มาในช่วงนี้เช่นกันนะคะ สำหรับในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกราศีนะคะก็จะเจอดาวคู่ศัตรูนะขึ้นอยู่กับว่าไปอยู่ในภพเรือนใดนะคะโดยชาวมีนถือว่าทับลัคนานะช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดนะคะหรือบางทีก็ถูกบั่นทอนกำลังใจจากเรื่องคำพูดของคนรอบตัวบรรยากาศโดยรอบบ้านเมืองนะคะก็เต็มไปด้วยดราม่าคำพูดต่างๆได้ง่ายนะเป็นช่วงที่เรื่องของการมีข่าวลือนะคะมีความล่าช้าปะปนอยู่ช่วงนี้ทำอะไรบางอย่างเนี่ยต้องรอคอยนะหรือว่าเป็นความยืดเยื้อเชื่องช้าที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ ฝากข่าวสารถึงชาวมีนสายบุญนะคะที่อยากเสริมดวงเสริมชะตานะชีวิตติดขัดนะคะหรือว่าหลายสิ่ง ยังไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการนะเนื่องด้วยอุปสรรคมากนะคะเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนสร้างกุศลไว้หนุนดวงชะตานะคะด้วยเรื่องของการให้การบริจาคและได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันรวมทั้งเสริมดวงนะคะฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวมีนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุดหนึ่งชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเองท่านใดสนใจนะคะแต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน